โอ้พี่น้องมึง ออกแล้วออกบ่พี่น้อง
อุ้ย
โอ้
อู
ยพี่น้อง
้ น้ำจิ้ม
ปาดจ้าเป็นเสียบเด้อ ปาด มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับ ปาดมาพี่น้องมา
หืม
ใจเย็นๆ
แซ่บคือเก่า
ขนๆเลย เดี๋ยวนะ เอาใส่มือหยิบมือหยิบเลยดิ ดึงเลยดึงเลยมือดึงมือดึง
อืมเดี๋ยว
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บมาพี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวหอยตัวใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ยฝากพี่ตัวน้องหอยปังน้องแพทมาอีกแล้วพี่น้อง ไปแซ่บๆน้ำกันครับผม เอาเลยลูกเอาเลย อู้หอยขึ้นเหลือง
หอยตัวนี้
<laughs> หอยขึ้นเหลือง
หอยขาดสารอาหาร อุ้ย ขึ้นแน่นแท้
ม่วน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 เขาจะว่าม่วน เอาคือบ่ม่วน
อุ้ยมันบ่ออกอ่ะ
ได้กินมันใส่มึงกันนะ ได้กินมันเนาะโอ้ยไม่กับบ่แข็งแรง
ไม่
เอาใหม่มาเบิ่ง
ไม่หากุ้ง
นี่พี่น้องมึงนะ นี่วูพี่น้องมึง ออกแล้วออกบ่พี่น้อง
อุ้ย
โอ้
อู
ยพี่น้อง
้
โอ้โหเอาลงมาให้นี่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เอาใหม่ต้นไหนมาบัดนี้โอ้พี่น้องหอยใหญ่อีหลีปากใหญ่หัวใหญ่เลยหัวใหญ่หัวจานนี่
อืมจุ่มน้ำจิ้ม
ปาดจ้าเป็นเสียบเด้อ ปาด
อือหื อ
พี่น้องถามว่าบ่ขี้มันออกบ่หอยตัวนี้ตั้งแต่พ่อแต่แม่พากินก็กินบ่ได้เอาออกเลยพี่น้อง บ่แม่นหอยเชอรี่มันเป็นหอยปังนะครับนะ ปาด เด็กอุ้ย นี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินน้ำกันครับ ปาดมาพี่น้องมา
หืม อืมแซ่บว่ะลุง
เดี๋ยวมา เด็ดที่เด็ด
หืม ว่าเบื่อเด้ หอยขาด อืม
ใจเย็นๆ
แซ่บคือเก่าหืมอุ้ย อืม
หอยนี่หอยอุดมสมบูรณ์นะพี่น้อง ปลา โอ้โห ออกมา โอ้มันตัวดีเจ๋ตัวซื้อตัวที่สองตัว มันจิ้มขนๆเลยพี่น้อง ขนๆเลย เห็นนะ
อืมกับเขาชุบ
เอา พี่น้อง
อืม บอก
เอาวะ
ขาด
เดี๋ยว
มีรุ่น
ต้องใส่มือกัน
อืม กินหอยแต่ละเทื่อนี่รุ่น
โอ้บอก แน่นแน่นแน่ กินแล้วลูกบอกก็ดีแต่ว่าหัวมันเต็มหัวมันใหญ่นะพี่น้อง
อืมขาดคือเก่า อืม ขาด <laughs> มันแน่น มันแน่นจ้ะพี่น้อง
หอยแน่น
อืม อืม
ต่อเด้อครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ไม่กินน้ำกัน พี่น้องว่าเมื่อกี้ต้มซุปเกินไปพอผมย่นระยะเวลาลงมา มันก็คือสิบ่ออกคือเก่านะพี่น้องครับ ผมนั่นแล้วมันแล้วแต่หอยดอกผมว่า เห็นบ่ ขาดอีกละ แสดงว่าขันตัวใดมีไข่มันออกแห้วตัวใดที่บ่มีไข่มันบ่ออก
อืม
แม่นบ่
ตอนแรกก็ไม่ใครอะ
เอาบ่ลูก
บอกออกลุงมันนั่น
ออกใส่มือหยิบเลยดิดึงเลยดึงเลยมือดึงมือดึง
มันเจ็บ ลุง
ออกออก ออก
มันบ่ออก
ออกนะออกดึงดึง ออกออก
มันบ่ออ
ซ้ำนี่ก็เอา
ก
ซ้ำนี่ก็เอาแล้ว รุ่นน้อยให้ก็รุ่น
รุ่นหวย
หอมเสียบ มันกรุบกรุบหวานหวานรสชาติมันได้พี่น้องเด้อ บ่ข้าวครับ นี่บัสิออกนี่ล่ะบัสิออก ง่ายมาก
ง่ายค่ะ
ขอเลยนี่น้ำเสียบๆพี่น้อง ตุยๆเลยบนน้ำตำน้ำจิ้ม
อืม
ลายแตกน้ำผมเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อืม ตัวนี้แตก ตัวนี้สิออกวะ
เอาวะ
โอ้ย เบิ่งทรงเป็นตา บ่ออก
ใจเย็น ก็แซ่บ
อืม
ออกอยู่บ่ ขาดบ่
บ่ออก บ่ออก มันขาดแล้วลุง
แต่ออกอยู่ด้วยนี่ เบิ่งหัวมันพี่น้อง ใหญ่แห้ง
งานหัวใหญ่อีหลีบ่เสียใจ
ครับพริกจิ้มเลย
ถึงจะดึงบ่ขาดก็บ่เสียใจเอา
แม่น
อืม ลุงจ๋าบ้าง ต้องออกสักตัว ตัวนี้ขาดละ
การหนึ่งใบตัว ส่วนคนส่วนกินหอยตัวดอกนั่น นุ่ม
ขออย่าใช้มือด้วยจ้า อืม
นักพญาหานิ้วเป็นว่า
นิ้ว
ผักลวกแกมน้ำ บ่ ของได้เถิน
บ่ออก ถ้าเด็ดขาดนะเบิดบังเลย
โอ้ย กะรุ่นทุกอันกับเป็นตะออกกับบ่ออกอีดีพี่น้อง
เพื่อโตลง มึงจากกัน มึงจะขอก่อน ตัวสุดท้าย แน่น ไม่ฮัก
หอยเนี่ยน้ำจับ
ลุงแน่น
ฮะ
ลุงเฮ็ดให้ลุงจานเนี่ย มันจะเป็นมันตัวแรกบ่
มันนั่นอยู่นั่นอยู่หรอก ว่าคือแน่นจ้ะ คือต้องสุกเบิดล่ะฟ้าเปิดเรื่องเดียว
อุ๊ย ขาดได้ลุง
ห้องใหญ่หนึ่ง
ค่ะ
ห้องหนึ่ง
อุ้ยหัวใหญ่อีดีถึงจะมันจะขาดลุงจ๋าก็บ่เสียใจ
มันมึงไง
อืม
กบจะเสียม บอกหรอก มีตัวบนไทยรูปเด้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ เจ็บเข่าเวลา เอา ซ้ำหนึ่งเอาซ้ำหนึ่ง พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอา ของแซ่บอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ หอยปังจิ้มกับน้ำจิ้มตำมือพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องของมันแซ่บ หากินยากตอนนี้ หาจังได๋ก็หายากผู้ลางคนถามผมว่าหาซื้อได้อยู่ไส น้องแพทเอามาฝากเพิ่นก็เลยอยู่ตลาดแถวบ้านนะพี่น้องครับ เพิ่นเอามาฝากพี่น้องหายากอีหลีพี่น้องครับแต่นี่ก็ เนาะคันบ่มีน้องแพทบ่ได้กินเด้แต่ก่อนมาขายอยู่ตลาดเฮาเนาะ
แม่นจ้ะบ่มีน้องแพทบ่ แม่น
บัดนี้ตัวนี้บ่มีครับ เอาพี่น้องพอได้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยิ่งเป็นเซเวอร์แล้วก็น้องเจ้าจ๋าชาแนลน้ำเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ